สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราลองมาดูตัวอย่างในเรื่องของการใส่สีให้กับตัว Mobile Application นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดคุณสมบัติให้กับ Widget Material App นะครับด้วยการใช้งานธีมดังนี้นะครับ ที่ส่วนบนสุดของการรันแอปพลิเคชันครับเรามี Widget ที่ชื่อว่า Material App นะครับครอบคลุม Material ทั้งหมดของแอป เราจะใส่ธีมครับ เราก็เรียกธีมนะครับ แล้วทำการกำหนดครับทำการกำหนดนะครับสีให้กับธีมของตัว Mobile App นะครับ เลือก Primary Swatch แล้วก็กำหนดเป็น Color Deep Orange นะครับ เมื่อทำการรันแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีของตัว Mobile Application จากปกติที่เราจะเป็นสี Blue นะครับ เปลี่ยนเป็น Deep Orange นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ